สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะ วันนี้หนูพามากินอาหารเย็นนะคะ กันที่ร้านฉงชิ่งนูโด้ลนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าร้านนี้นะคะเขามีเอกลักษณ์มาก
ฉงชิ่งนูเดิ ล นี่อยู่ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ชั้น ห้า
ใช่ค่ะ
ไป
ทุกคนคะตอนนี้เราก็สั่งไปแล้วนะคะ เราสั่งเป็นตัวนี้ที่เขาแนะนำนะคะ เพราะมันเป็นเส้นมันหวานค่ะ
อ่าไหนลองโชว์สิคะ
นี่อันนี้เลย
อ๋อ อันนี้นี่คืออะไรเอ่ย
บะหมี่ไก่ตุ๋นถั่วลันเตานะคะ
อ่า อันนี้
ใช่ แล้วเราก็สั่งอีกสองจานนะคะ เป็น อ่า เป็นเซตนะคะ เป็นเซต B แล้วก็เซต C เป็นเซต C นะคะ คือบะหมี่ไก่ทอดถั่วลันเตานะคะ แล้วก็เซต B คือบะหมี่หมูสับถั่วลันเตานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยจะอร่อยแบบไหน <laughs> ไม่ใช่หมายถึงแบบมันจะรสชาติเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอมันมากันเลย
มาดูเมนูของเขากันค่ะ เขาว่าบะหมี่ฉงชิ่งร้านนี้นะคะ เคี่ยวมานะคะกว่า แปด ชั่วโมงเลย แล้วก็เป็นรสชาติคนจีนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยล่ะค่ะน้องหนิงหนิง
ขายดีของเขานะคะ ก็จะเป็นบะหมี่ไก่ทอดถั่วลันเตา กับบะหมี่หมูสับถั่วลันเตาค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบะหมี่ธรรมดาเนาะ ซึ่งตอนนี้เขามีเป็นเซตด้วยนะคะ แบบที่น้องหนิงหนิงโชว์เนาะ เป็นเซตก็จะเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทพร้อมน้ำนะคะ แบบนี้ อืม เดี๋ยวลองดูของจริงว่าอร่อยหรือเปล่า
ทุกคนคะตอนนี้น้ำก็มาก่อนแล้วนะคะ อันนี้เป็นบลูโซดานะคะ และอันนี้ก็เป็นพิงค์โซดาค่ะ ขออนุญาตไปถ่ายรูปสักครู่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ หมูสามชั้นข้าวโพดย่างหม่าล่ามาแล้วค่ะทุกคนดู น่ากินมาก
อืม ถ้าเมืองจีนก็เรียกว่าเซาเข่านะคะ อ่า เดี๋ยวน้องหนิงหนิงชิมเลยน้องหนิงหนิงเขาน้ำลายสอแล้วอืม
ใช่ค่ะ ตอนนี้คือแบบท้องร้องแล้ว
อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะคะ เสียบไม้ย่าง คลุกซอสหม่าล่า
รสชาติเข้มข้นมากทุกคน
อร่อยไหมคะ กินเป็นไหม
อร่อยนะคะ เหมือนข้าวโพดมันจะมีแบบกลิ่นหม่าล่าแบบหอมๆมากอร่อยมาก แล้วก็แบบว่า ตัวข้าวโพดนะคะ จะมีรสเค็มๆหวานๆผสมกัน
ไหนลองชิมหมูสามชั้นดู
เดี๋ยวเรามาดู เอา
อืม น่ากิน
อร่อยทุกคน
อร่อยอะ
ตอนนี้คือแบบตากล้องน้ำลายไหลแล้วนะคะ
แบบว่ารอก่อนนะ อย่ากินหมดนะ
ลาก่อนนะลาก่อน
อืม
อร่อยหมูสามชั้นอร่อย
อร่อยใช่ไหม เป็นแบบ เหมือนแบบ original เมืองจีนหรือเปล่าแต่ว่าหนิงไม่เคยไปเมืองจีนใช่ไหม
หนูไม่เคยกินของเมืองจีนเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่จะลองชิมให้ดูนะคะ เพราะว่าแม่เคยไปกินซาวเขาที่เมืองจีนมาแล้ว โอ้ยน่ากินมาก
อร่อย
อ้าว อีกจานหนึ่งมาแล้วค่ะน้องหนิงหนิง
อืม
จานนี้นะคะ ก็คือ ส่วนล่าทางนะคะ ที่พี่เขาบอกว่าเส้นน่ะทำมาจากอะไรนะลูก มันหวานใช่ไหม
หนูจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวน้องหนิงหนิง <laughs> น้องหนิงหนิงจะลองชิมดู
ใช่
อันนี้ก็เป็น original เมืองจีนนะคะก๋วยเตี๋ยวจากฉงชิ่ง
ดูแบบน่าจะเผ็ดนะคะทุกคน อืม มาชิมเส้นกันนะคะที่เขาบอกว่าเส้นเด็ด
เส้นเด็ดใช่ เพราะว่าอันเนี้ยจะไม่ใช่เส้นธรรมดานะคะ เขาก็จะมีถั่วด้วยนะ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวหนูชิมเส้นให้ดู
หนิงหนิงเขาเป็นเด็กเส้นนะคะ เขาชอบกินเส้น อืม กัดไม่ขาดเหรอคะ
ทุกคนคะตัวเส้นนะคะคือไม่รู้ว่าตัวเส้นหรือว่าตัวซุปนะคะมันจะมีความเปรี้ยวๆหอมๆนะคะแล้วคือเส้นเนี่ยมันจะหนึบมากเหมือนที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะคือกัดไม่ขาดเลยแล้วก็แบบ แต่มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะคะทุกคนคือมันอร่อย มันคล้ายๆกับ เส้นมันสำปะหลังใช่
อืม
นี่เป็นแบบ
ดีนะคะเนี่ย
อร่อยค่ะ
อีกจานหนึ่งมาแล้วค่ะ
อื ม
อันนี้ก็จะเป็นแบบ บะหมี่หมูสับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแห้งค่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวต้องให้น้องนิ้งหนิงลองชิมอันนี้ เพราะว่าของที่นี่เขาก็จะเน้นนะคะ ว่ามีนะคะเนี่ยค่ะ ถั่วลันเตาเนาะ แล้วก็มีข้าวโพดด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า น้องฉิงหนิงหนิงชิม อืม เส้นเหมือนจะเส้นดีนะคะ เขาจะไม่ค่อยเหมือนเส้นของก๋วยเตี๋ยวไทยเนาะ
ดูดี
สำหรับเมนูนี้ก็จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกเมนูนึงมาเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเหมือนกัน ก็จะมีความเผ็ดนิดนึง
อืม อันนี้นะคะมันจะเป็นเส้นแบบ เส้นแบบคล้ายๆเส้นบะหมี่ของไทยนะคะแต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวหมูของเขาเนี่ยมันจะมีความเค็มๆนะคะแล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบ เข้ากันได้ดี
เป็นไงคะเมนูจีนของนิ้งหนิงถูกใจไหม
อร่อย อร่อย เมนูจีนอร่อยค่ะแต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูชอบเส้นอันนี้เพราะมันแบบมันหนึบหนึบดี
อุ้ย นี่น้องหนิงหนิงแนะนำแล้วนะทุกคน อื้อหือ น่ากินมาก เดี๋ยวรอจานต่อไป
อร่อย
อ่าอีกจานหนึ่งแล้วนะคะ จานนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเหมือนกันนะคะ เส้นก็จะเป็นบะหมี่นะคะ แต่จะมีความเผ็ดนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่านี่ค่ะเขาเอาไก่ไปทอดกับพริกแห้งนะคะ อืมหนิงหนิงชิมเลย
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองชิมไก่ก่อนเลยนะคะ มันเป็นไก่ทอดนะคะทุกคน นี่ เป็นแบบนี้เลย อืม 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 อืมเข้าใจแล้วคือเส้นนะคะ มันจะมีความจืดๆหน่อย คือมันจะไม่ค่อยมีรสชาตินะคะตัวนี้แต่ว่า
น่าจะต้องคลุกนะคะ
ใช่แต่ว่าตัวไก่นะคะ คือกรอบหอม แล้วก็หอมงาค่ะทุกคนนี่งาที่เขาโรยมา
อืม เป็นไงคะ
แต่ว่า สำหรับหนูนะคะจะบอกว่า เนี่ยดูหน้าตานะ
สำหรับหนูหนูชอบอันไหนมากสุด
หนูชอบอันนี้
นี่นะคะ
คือแบบทุกคนดูหน้าตาจะเห็นว่ามันดูเผ็ดมากใช่ไหมคะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะคือมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะคะเหมือนแบบพริกเขาอาจจะมีความหอมหม่าล่าเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
แล้วก็เมนูที่หนิงหนิงแนะนำก็นี่นะคะ เซาเข่านะคะ อื
ใช่
ม ผงหม่าล่า อันนี้คือหน้าตานี่คือแบบ original เมืองจีนเลยนะคะ แต่เดี๋ยวให้ตากล้องชิมก่อนก็จะบอกว่า
อร่อยจริงไม่จริงนะคะต้องดูหนูเพราะว่าหนูกินไปแล้วห้าไม้นะคะทุกคนคือแบบว่าอืมเยอะ
จริงไม่จริง จะไม่เหลือให้ตากล้องเลยใช่ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลย
นี่ก็จะเห็นว่ามีถั่วเยอะมาก แล้วก็เส้นนะคะ เหนียวเหนียวแบบนี้
ใช่ค่ะ เส้นมันจะหนึบหนึบ
เหมือนกับ วุ้นเส้น
อืม
อืม น่ากิน เดี๋ยว ซูดซูดอืม
เป็นยังไงบ้างคะ
เหนียวเหนียวเปรี้ยวเปรี้ยวเหรอคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือส่วนล่าทาง ส่วนล่าทางนะคะ ก็จะคือแปลว่าเปรี้ยว แล้วก็แปลว่าเผ็ดนะคะ
อื
อืม
ม
น้ำแกงแบบเผ็ดเปรี้ยวนะคะ ของจีน
ค่ะ
รสชาติก็จะคล้ายเลยเลยก็เดี๋ยวแม่ลองชิมถั่ว
ได้เลย
อืม ถั่วคือดี
ถั่วคือด
กรอบีๆแล้วเนื้อเขาก็จะนุ่ม
อืม
อืม
น่ากินมากเลยนะคะใครมาที่นี่ต้องแบบว่า
คล้ายๆเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อตุ๋นนะคะ
กินตาม
นี่ดีมากนี่หมิงลองซูมเข้ามาดู เครื่องเขาเยอะเหมือนกันนะ นี่ดู น่ากินมาก
ที่นี่คือให้ถั่วไม่งกเลยนะคะถั่วเกือบครึ่งชาม
อืม อืม น่ากินมาก ค่ะ เดี๋ยวขอลอง อันนี้ก่อนหมดนะคะ เพราะว่าน้องหนิงหนิงเขากินแบบไม่ยั้ง ไม่ยั้ง
กินแบบไม่ยั้ง
นี่
นี่
อืม อืมอร่อยเหมือนเมืองจีนเลย อันเนี้ยคือ original
เราต้องมากินร้านนี้บ่อย
ใครยังไม่เคยไปเมืองจีนนะคะแล้วก็ อยากจะกิน เซาเข่าที่แท้ true ต้องนี่มากินร้านนี้ ร้านชื่อฉงชิ่ง Noodle อยู่ชั้นห้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใน area food court ค่ะ
ๆ อืม
เดี๋ยวขอไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวตามไม่ทัน
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ
แล้ว
บ๊ายบาย
อืมแล้วก็อย่าลืมมาลองก๋วยเตี๋ยวจีนกันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ร้านนี้เลย
บอกอีกทีสิอยู่ที่
อยู่ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนมาตามกัน
อโศกนะคะ ไม่ใช่พระรามสามชั้น
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย
ทุกคนเดี๋ยวพามาดูร้านดังนะคะ ที่นี่มี Pop Mart ด้วยอยู่ชั้น M ค่ะ มีตุ๊กตาน่ารักเยอะแยะมากมายเลย ถ้าใครเป็นสาวกโมเดลตุ๊กตานะคะ หรือว่าเป็นสาวกกล่องสุ่มเนี่ย ก็อย่าลืมมาที่นี่กันด้วยนะคะ นี้เลยนะคะ เสียตังค์จริงๆด้วย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย